ลดน้ำหนัก สิบ กิโลด้วยสูตรอาหารที่ดีที่สุดในโลก สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ Food doctor นะครับ เจ้าของสูตรผอมด้วยอาหารต้นทางครับ ในคลิปนี้ถ้าหากว่าคุณฟังจบเนี่ย คุณจะรู้เลยครับว่าสูตรอาหารลดน้ำหนักที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเขากินอาหารกลุ่มไหนเป็นหลักครับ คุณสามารถทำตามได้ทันทีเลยครับ ก่อนอื่นเลยหมอแบงค์ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง สองพัน ไลค์ครับ และกดติดตามเพจหมอแบงค์ Food Doctor ได้ทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ในการทำคลิปให้กับทุกคนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ การที่เรานะครับจะบอกว่าอะไรก็ตามดีที่สุดในโลกเนี่ยต้องไม่ได้เกิดจากตัวเราเป็นคนบอกเองคนเดียวจริงไหมครับ ต้องมีองค์กรระดับโลก มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆคน และมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนครับ มารวมกันครับ แล้วโหวตว่าอะไรดีที่สุดในโลก จริงไหม องค์กรที่ทำหน้าที่นี้ครับ เรียกว่า ยู เอส News ครับ เป็นองค์กรที่ก่อตั้งมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ในประเทศสหรัฐครับ โดยเขานะครับจะจัดอันดับหลายอย่างมากครับบนโลกไม่ว่าจะเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดในโลก โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก หรือแม้แต่รถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกครับ รวมถึงสูตรลดน้ำหนักที่ดีที่สุดปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดนี้ด้วยครับ ซึ่งผลโหวตนะครับ ผู้ชนะเลิศได้แก่สูตรที่ชื่อว่า flexitarian diet นั่นเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงแค่การลดน้ำหนักได้สำเร็จครับ เขายังคำนึงถึงสุขภาพโดยรวมของคุณด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน หรือความเสี่ยงโรคมะเร็งครับ ทำให้คุณอายุยืนแบบนี้ครับ สูตรนี้ก็เลยชนะเลิศขึ้นมาครับ คำว่า flexible นะครับ แปลว่ายืดหยุ่นครับ vegetarian เนี่ยแปลว่ากินอาหารแบบพืชผักเป็นหลักนั่นเองครับ พอมารวมกันก็คือกินพืชผักผลไม้เพิ่มมากขึ้นแบบยืดหยุ่นแบบแฮปปี้นั่นเองครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเขาระบุไว้เลยนะครับว่ามีอาหาร สี่ อย่างครับที่เขาแนะนำให้ทานครับ กลุ่มแรกเลยคือผลไม้นั่นเองครับ ได้ทุกชนิดที่คุณชอบครับ กลุ่มที่สองครับก็คือผักนั่นเองครับ คุณสามารถเลือกผักที่คุณชอบได้หลากหลายชนิดมากครับกลุ่มที่สามคือ whole grains หรือว่าธัญพืชเต็มเมล็ดครับ ยกตัวอย่างเช่นข้าวกล้อง ลูกเดือย ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ ข้าวรายครับ ที่เป็นธัญพืชไม่ขัดสีครับ เลือกทานได้เต็มอิ่มครับ กลุ่มที่สี่คือโปรตีนจากพืชนั่นเองครับ อาจจะเป็นถั่วเนาะได้หลากหลายชนิดครับ เทมเป้ เต้าหู้ได้หมดเลยครับ ให้คุณโฟกัสการกินอาหาร สี่ อย่างเนี้ยเข้าไปก่อนในมื้ออาหารนะครับหลังจากนั้นถ้าอยากกินของที่คุณชอบครับ ค่อยใส่ตามหลัง สี่ กลุ่มนี้ครับ คุณก็จะทำได้อย่างยั่งยืนครับ ซึ่งแนวทางนี้แตกต่างจากการกินมังสวิรัติหรือกินเจนะครับ เพราะว่าการกินมังสวิรัติหรือกินเจเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องตัดเนื้อสัตว์ออกจากชีวิต จริงไหมคุณจะรู้สึกยากครับ แต่ด้วยวิธีนี้ครับ ให้โฟกัสสิ่งที่ควรทำก่อนครับ และถ้ายังอยากกินของที่คุณชอบค่อยใส่เข้ามาครับ คุณก็จะทำได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ทั้งชีวิตครับคุณคุ้นกับวิธีการนี้ไหมครับ คล้ายๆกับสูตรอาหารต้นทางของหมอแบงค์นั่นเองครับ ซึ่งอาหารต้นทางของหมอแบงค์เนี่ยช่วยคุณลดน้ำหนักได้ และมีสุขภาพที่ดีโดยรวมครับ เนื่องจากว่าคุณสมบัติของอาหารต้นทางเนี่ยมีสองอย่างหลักๆครับ หนึ่ง พลังงานต่ำครับ อันที่สองคือสารอาหารในตัวเขาเนี่ยครบห้าหมู่ครับ ด้วยสองคุณสมบัตินี้เนี่ยเขาจะไปทำให้สมองคุณพึงพอใจครับ และจะอิ่มก่อนอ้วนนั่นเองครับ สรุปนะครับคลิปนี้ให้คุณเพิ่มอาหารสี่หมวดเนี้ยเข้าไปก่อนในชีวิตประจำวันของคุณครับ จะช่วยให้คุณมีความสุขในการลดน้ำหนักและสุขภาพดีอย่างยั่งยืนครับ ผลไม้ ผัก ธัญพืชเต็มเมล็ด และโปรตีนจากพืชครับ คุณลองคอมเมนต์บอกหมอแบงค์ทีนะครับว่าคุณชอบผลไม้อะไรมากที่สุดครับ ลองบอกหมอแบงค์ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ คุณสามารถกดแชร์เพื่อเก็บไว้ทบทวน หรือว่าส่งหาคนที่คุณรักได้เลยทันทีครับ และถ้าใครนะครับสนใจคลาสเรียนอาหารต้นทางที่แรกในประเทศไทยนะครับ โดยมีหมอแบงค์ดูแลเนี่ยเหมือนกับนักเรียนของหมอแบงค์กว่า สี่พัน คนนะครับ ให้คุณแอดไลน์ แอท food doctor หนึ่ง นะครับ เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมและโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคุณครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายธรรมชาติอยู่กับผมหมอแบงค์ Food doctor